ข้าวผัดทะเลก่อนนะคะแล้วก็กะเพรารวมนะจ๊ะ คุณอ่ะอันนี้ตำไว้กับเบิร์ดเอาออมมาตำให้ยาย ตำกระเทียมโอ๊ะยายตำกระเลียวดอกซ้ำนี่ กะเพรารวมนะจ๊ะ
ข้าวผัดทะเล
โอ้ ทะทะเลนะคะข้าวผัดทะเลก่อนนะจ๊ะต้องท่องจำเด้อภาษาบอล ชูรส ตาล อยากไปเก็บไว้ กะเพรารวมนะคะ
ข้าวผัดทะเล
หืม
ข้าวผัด
ข้าวผัด ทะเลกับใส่ไข่คือกาว เพราะว่ามันจังจะมันอ่ะ
รสอะไรอ่ะ เออ
รสดี รสดีตก
ออม <laughs> เราเรียกออมอะ
อ๋อไม่เก็บอันนี้ย้ายนี่
เออ
ใครอยู่มันบ่ห่วมเก่ง มันตีลังกากันมันมันดังทอง ขนาด รถดีอันนี้ลง รถบดีเนี่ย รถชั่วเนี่ย
เออ
ตีลังกาลงใครอยู่มัน อันก้นนั่นก้นตั้งดินปั๊บนึงเลิศอยู่ มีคนมาสั่งอีหยังไว้อีกบ่นี่ฮะ จะแต่งใส่อีหยัง
รวม
กับ